วันนี้ลองเอาเจ้า มีโชค มาพาดต่อตรงที่เคยตกปลาครับได้เคยได้ยินเสียงนกร้องอยู่ตอนนี้ก็มีนกเข้ามาแล้วครับ แต่ว่าแสงย้อนแสงอาจจะมืดหน่อยนะครับ ต้องสังเกตให้ดีๆนะอยู่ตรงไหน <laughs> ก็ อยู่ตรง หัวรถนะหัวรถคันสีขาวจะเห็นพะเนียดครับตรงนั้นพอดีพอดี นกก็เข้ามาแล้วครับ เข้าเร็วมาก ถ้าโดดก็ตีเลยครับ รู้สึกว่าตีแล้วมั้งเนี่ย โอ้เร็วมากเลยครับนี่ ยังไม่ตี ยังไม่ตียังไม่ตีครับยังไม่ตี ยังไม่ตีครับลุ้นต่อครับลุ้นต่อยังไม่ตีครับโดดขอบพะเนียดเข้าข้างพะเนียดครับนี่ เข้าข้างพะเนียดครับยัง เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตัวแรกมาแล้ว นี่คือตัวแรกของเจ้า มีโชคนะครับนี่สำเร็จแล้วครับ เจ้ามีโชค ก็มาได้หนึ่งตัวแล้วครับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็น นกป่าครับ ครับเดี๋ยวเอาลงมาดูกันนะครับ ขึ้นต่อไหมเดี๋ยวขึ้นต่อต้องขึ้นต่อนะครับ ก็นะครับ อันนี้ก่อน มา อาจจะมีเบิ้ลไหมอาจจะเบิ้ลได้ไหมครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกมาก่อน อาจจะเบิ้ลได้นะครับเดี๋ยว ต้องทดลองครับ แดงครับหน้าแดงครับตัวผู้ตัวเมียยังไม่ทราบ เดี๋ยวแฝงอีกทีนึงนะครับ เผื่อจะเข้าอีกสักตัว ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ อาจจะเบิ้ลสองก็ได้ครับ เดี๋ยวรอชมครับ ลืมไม่ได้เอากรงมาด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าตัวเมียตัวผู้ ให้เป่าดู เดี๋ยวผมลองเป่าดูก่อน ไม่ได้เอากรงมาด้วยครับ เดี๋ยวดูลักษณะดูหางก่อนนะครับ เขาว่าหางเกิน10 เส้น1 2นี่ครับ เดี๋ยวเขาว่า หางเกิน10 เส้นจะเป็นตัวผู้